พุทธพจน์เตือนใจ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า บุคคลผู้มีจิตผ่องใส เป็นผู้มีศรัทธา ให้ทานด้วยโภคทรัพย์ทั้งหลาย ที่ได้มาโดยชอบธรรม แม้จะอยู่ครองเรือน ย่อมเป็นผู้ยึดถือชัยชนะไว้ ได้ในโลกทั้งสองคือ ประโยชน์เกื้อกูลในปัจจุบัน และความสุขในสัมปรายภพ การบริจาคดังที่ได้กล่าวมานั้น ย่อมเป็นเหตุให้บุญกุศลพอกพูนขึ้น มาจากอินนสูตร ทุกคนที่เกิดมาไม่สามารถนำสิ่งใดติดตัวมาได้ มีเพียงบุญและบาปเท่านั้นที่ติดตามตัวมา และปรุงแต่งให้เกิดรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ และคุณสมบัติที่แตกต่างกัน เพราะเป็นผลที่สืบเนื่องมาจากเหตุแห่งการกระทำในอดีต และเมื่อถึงคราจะหลับตาลาโลกนี้ไป เราก็ไม่อาจนำสิ่งใดติดตัวไปได้อีก จะมีเพียงแต่บุญและบาปที่เราได้ทำไว้ในขณะที่เราเป็นมนุษย์เท่านั้น ผลของบาปมีความทุกข์ทรมานเป็นผล ต้องไปชดใช้กรรมในอบายภูมิอีกยาวนาน ส่วนผลของบุญก็มีความสุข ความสมปรารถนาเป็นผล มีสุคติโลกสวรรค์รองรับอยู่ สิ่งใดก็ตามที่เราทำไว้ในอดีต สิ่งนั้นจะตามส่งผลเสมอ ไม่ช้าก็เร็ว เพราะฉะนั้น อย่าปล่อยตัวปล่อยใจไปทำในสิ่งที่เป็นบาปอกุศล ควรประกอบแต่กุศลกรรมไว้มากๆ เพราะวิบากแห่งกรรมดีจะส่งผลให้เราประสบความสุขและความสำเร็จในทุกภพทุกชาติอย่างแน่นอน จากส่วนหนึ่งของรายการธรรมะเพื่อประชาชน